ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Yik ก็มาถึงที่คิชแล้วนะคะ จริงๆมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ประมาณเที่ยงคืนกว่านะคะ แล้วก็สลบกันยันเช้าเลย แล้วก็มาพักที่บ้านเพื่อนเขาเนาะ อะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะออกไปข้างนอกกันนะคะ ท้องฟ้าที่นี่คือแจ่มใสมากๆ ทุกคนเห็นเลยคือแบบบรรยากาศคือ ร้อนนะคะ ที่นี่คือร้อน เมื่อคืน Yik นอนไม่ค่อยเท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เพราะว่าอากาศร้อนมากๆนะคะ อากาศที่เนี่ยไม่เหมือนที่เตหะรานนะคะ ที่เตหะรานมันจะอยู่ประมาณเอ่อ ศูนย์ถึงห้าองศาอะไรเงี้ย แต่ว่าที่นี่นะคะก็คือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เลย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแบบเมืองนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ เราก็ได้มีการแวะร้านขนมปังหน้าปากซอยนะคะ ก็ซื้อตุนไว้เป็นอาหารเช้านะคะ วันนี้ที่เราซื้อไปเนี่ยก็จะเป็นลาวัชนะคะ แล้วก็เป็นบาบารี่ ซึ่งบาบารี่ที่เราซื้อเนี่ยหลังจากการอบใหม่ๆนะคะ เราจะต้องมีการขัดฝุ่นมันออกนะคะ ซึ่งเขาจะมีตะแกรงแบบนี้นะ แล้วก็ให้เราวางขนมปังลงไปแล้วก็ขัดออกได้ ส่วนสถานที่ที่ Yik พาทุกคนมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกาะคิชนะคะ เป็นสวรรค์ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่าน ซึ่งที่เกาะนี้นะคะ เขาเคลมว่ามีทะเลที่สวย น้ำใส และมีบรรยากาศที่ดี ผ่อนคลาย จนได้รับฉายาว่าเป็นไข่มุกแห่งอ่าวเปอร์เซีย การเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ สามารถบินตรงจากกรุงเตหะราน หรือว่าเมืองใหญ่ๆในอิหร่าน ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็จะถึงเกาะคิชแล้วค่ะ หรือว่าถ้าใครสนใจจะนั่งเรือข้ามฟากมาจากแผ่นดินใหญ่ในอิหร่านก็ได้เช่นกัน และเกาะคิชแห่งนี้ยังฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนไทยแล้วแอบเสียดายนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสายการบินตรงบินไปยังเกาะคิชเลย ดังนั้นการที่เราจะมาที่เกาะแห่งนี้อาจจะต้องผ่านตัวประเทศอิหร่าน หรือว่าผ่านที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนนะคะ ถึงจะมาที่เกาะคิชได้ ดังนั้นเราจึงต้องขอวีซ่าค่ะ
อามีนพามาแวะดูทะเลที่นี่ ทะเลที่นี่คือใสมาก เป็นแบบว่าสีเขียวน้ำเงินแบบ เข้มๆนะคะ ที่นี่คือเงียบมาก ทะเลสะอาดมาก มีแบบภูเขาใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นเกาะใหญ่ๆนะคะ น้ำใสมาก ใสแบบใสใสอะทุกคน เฮ้ยคือโคตรใสอะ คือทุกคนเมื่อกี้เรากำลังพูดกันว่าแบบ มันน่าเล่นน้ำมากเลย มันเป็นอีก feeling หนึ่งที่แบบ มันไม่ได้ร้อนนะ คือแบบมันไม่ได้ร้อนนะ คือมันก็แบบลมพัดเย็นๆ แต่มันไม่เหนียวเหนอะเลย เพราะว่า มันไม่ใช่หน้าร้อนที่แบบว่าร้อนขนาดแบบอบอ้าวอะไรเงี้ย แล้ว Yik ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันดีว่ะ มันน่าเล่นน้ำมากเลยอะ
หลังจากที่เราได้นั่งกินลมชมวิวกันไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีซุ้มมีที่ต่างๆสำหรับปิ้งย่างปิกนิก เราก็เลยมี plan กันว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยเราจะมาทำปิ้งย่างแล้วก็มาบาร์บีคิวกันที่ริมชายหาด ตอนนี้เราก็เลยได้เดินทางไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งนะคะ เพื่อไปซื้อของมาเข้าบ้านให้เพื่อน แล้วก็ไปซื้อของมาสำหรับมื้อเย็นวันนี้ บิลต่างๆก็เลยยาวประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งริมทะเลที่เราจะไปเนี่ยก็จะห่างออกจากที่ที่เรามากันเมื่อตอนกลางวันนิดนึงนะคะ
ทุกคนตอนมืดๆ เดี๋ยวเราจะบาร์บีคิวกันตรงนี้ จะปิ้งไก่กันตรงนี้นะคะ ก็สรุปเลยวันนี้คือไม่ได้เล่นน้ำนะคะ คือตอนแรก Yik กะว่าเฮ้ยเราจะไปชายหาดกันที่มันเป็นเอ่อแบ่งโซนผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงที่อิหร่านอย่างที่รู้คือเขามีคนที่ ค่อนข้างเคร่งศาสนา หรือว่าบางคนก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขายังเขินอายกันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นน้ำกันอยู่ฝั่งโซนผู้หญิงนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะเล่นฝั่งโซนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่เขาก็มีโซนรวมเหมือนเนี่ยที่อยู่อะคือมันรวมทั้งหญิงทั้งชายนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครได้ลงไปเล่นน้ำเท่าไหร่นะ แต่จริงๆวันนี้ที่ plan กันคือ Yik กับแม่แล้วก็พี่สาวอะกะว่าจะไปเล่นน้ำคือแม่กับพี่สาวอยากเล่น แต่ว่า Yik ไม่ได้อยากจะเล่นหรอก แต่ว่า Yik อยากไปดูว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นโซนของผู้หญิงอะมันจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วคือไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือมันมืดแล้วอะไรเงี้ย แล้วพรุ่งนี้แม่กับพี่สาวเขาอาจจะกลับก่อนนะคะ แล้ว Yik กับอามีนยังอยู่ต่ออะไรเงี้ย ก็เลยน่าจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูโซนของผู้หญิงแล้วอะไรเงี้ยว่าดูว่าตอนนี้เรามีอะไรกินบ้าง นี่คือไก่นะคะ chicken นะคะ เป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ต มะกอกนะคะ แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็ drink ขนมปัง พริก อืม
Hello สวัสดีครับทุกคน อันนี้ไก่นะคะ
<laughs> Say again. What you say?
อันนี้ไก่นะคะ
<laughs> What is that?
ไก่
<laughs> ไก่ Who is ไก่ My sister. At the first I seen this one at home, I thought it's some drink. I didn't.
You have to try it. Try and see what drink is it.
ไม่มีไม่มีสรุปไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
มันคือฟิล
อย่างที่เคยบอกไว้นะคะ คนอิหร่านเนี่ยเขาชอบการปิกนิกปิ้งย่างกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการออกมากินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนๆ มาทำบาร์บีคิว ปิ้งย่าง เนื้อไก่ เนื้อแกะ ซึ่งที่เกาะคิชเองเนี่ยก็ไม่พลาดเลยเช่นกันค่ะ เพราะว่าที่ริมชายหาดเนี่ยเขามีการจัดเตรียมพื้นที่ไว้พร้อมมากๆเลยนะคะ มีทั้งซุ้มไม้สำหรับนั่งพักผ่อน มีโต๊ะ มีเก้าอี้ และที่สำคัญนะคะ เขามีเตาปิ้งย่างที่ทางเมืองเขาเตรียมไว้ให้ใช้ได้ฟรีเลยค่ะ เหมาะกับการมานั่งชิลตอนเย็นๆมากๆ
ไก่
โอเค
ทุกคนไก่มาแล้วมาชิคเก้นว้าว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 อืมอืม How's it? อืม Wow.
این کره می‌دی من؟
Yeah, yeah, look, look. Wow. آقا خوبه؟
این کره بده من من. اینو من اینجا آقات مسعود.
อืม
หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ plan กันว่าจะเดินทางกลับบ้านทันที แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเจอสถานที่ที่เขาไว้โยนโบว์ลิ่งนะคะ ก็เลยแวะที่นี่ก่อน ซึ่งการโยนโบว์ลิ่งที่อิหร่านเนี่ยถือเป็นกิจกรรมหรือว่า activity หนึ่งที่ famous มากๆเลยนะคะ
อู้เออ
تو انگشتم نکن.
Did you see Mama
نیستم.
One more, one more, baby. One we can do it.
You know, my finger is too big.
Yeah.
Not going
Oh, yeah. คือเมื่อกี้อามีนตอนที่หญิงไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ คืออามีนโยนไปแล้วเขาตีร่วงหมดเลยนะ แต่หญิงไม่ได้ถ่ายคลิป แต่พอตอนนี้พอหญิงจะถ่ายนะเขาตีไม่ร่วงเลยทุกคนเอาไปดูพ่อดูพ่ออามีน Definitely, yeah, yeah, yeah. อ๋อก็ very good เลย โอ้ อ่า อ๋อใครนี่คู่ เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้พวกหนุ่มๆก็มารอรับรูปกัน อ๋อ ว้าว เอ very good very good very nice ได้เวลากลับบ้านแล้ว แล้วหญิงก็คิดว่าวันนี้น่าจะจบเท่านี้นะคะ น่าจะแบบไม่ได้ต่อที่ไหนกันแล้ว ก็กลับบ้านกันดีกว่านะคะ
สำหรับเช้าอีกวันนะคะ เราก็ยังไปเที่ยวกันแบบไม่มี plan เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ออกจากนอกเมืองของคิชมานิดนึงนะคะ ก็จะขับไปรอบๆตัวเมืองนะคะ ซึ่งสิ่งที่หญิงได้เห็นเยอะมากๆเลยที่นี่คือ เขาเป็นเมืองที่กำลังเติบโตนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยพยายามสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะคะ
ทุกคนเมื่อกี้คือ กีตั้งใจจะมาร้านกาแฟร้านนี้กันทุกคน แต่ว่ามันปิดอ่ะ สรุปว่าก็ไม่ได้ มาม่า close
Close.
close
Sea is on.
<laughs> Seas open.
Yeah.
อามีนเนี่ยก็จะไปว่ายน้ำกันนะ เราก็เลยแบบเฮ้ยแวะซื้อกาแฟกันหน่อยแต่ว่าปิดนะคะ ก็ไปต่อ อันนี้คือขับออกมานอกเมืองนิดนึงนะคะ ก็เหมือนจะเป็นที่ใหม่นะคะ เป็นทะเลใหม่ที่เขาทำอะไรเงี้ย เป็นวิวใหม่ๆไปดูกัน
من with پارازیت.
Good Ola.
عصر
What is this?
ای
House?
No.
No.
Mosque.
Mosque?
Yeah.
อ๋อ พวกผู้ชายเข้าไปที่ร้านกาแฟกันแล้วก็มาเดินนะคะ <laughs> Mom, people say, will you go to Kish? Where have you been here?
<laughs>
<laughs> Havu and goat.
Good. Good.
<laughs> Havu, Havu.
Good.
อ๋อ Gusvan.
Iranian گوسفند.
Gusvan.
ایرانی.
อันนี้คือแกะกับแพะนะคะ เอ๊ะ อันนี้เจ้าของเขาอยู่ตรงนั้นด้วย แบะ แบะ <laughs> Hey, look at me.
<laughs>
<laughs> Hey, me.
Mini goat. Mini goat.
Small. แบะ แบะ They speak Iranian, Mom.
کی؟ ایرانی؟
อืม ก็เป็นที่ที่อยู่แถวคิชเหมือนกันนะ คือขับออกมาข้างนอกแบบว่าขับออกมานอกๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบมีทะเลที่แบบ private beach นะคะ ก็เลยขับผ่านแถวนี้นะ ซื้อกาแฟกัน Good.
Muslim is two, two group.
อ่า two group.
Sunni, Shia.
Shia and Sunni.
This, this mosque is for Sunni.
อ่า Look at all.
آقا.
<laughs>
<laughs>
เวลาที่ทุกคนมาที่คิชนะคะ คือส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยมีคนใส่ผ้าคลุมผมนะ มันออกแนวแบบ international นานาชาติหน่อยนะ แต่ว่าตัวหญิงก็แบบ เออ คลุมมั่งไม่คลุมมั่ง เพราะว่าแล้วแต่แดดเลย What's this?
It's Thailand.
تایلند.
Yeah.
Thailand with the
سس بادش.
เอ from Thailand <laughs>
تو باز اینه می‌دی؟
بیا
อันนี้คือ เดี๋ยว what you call this one
سمبوسه.
Samosa ได้ซาโมซามา
زمینه که سمبوسه چیه؟
آقا اصلا تغییرات نمی‌خواد تو کارش بده.
سیب زمینی بخور. نه.
من چای فقط می‌خورم.
What is it? อันนี้เหมือนเป็น
بیمه اینجا مجانی برات همه چی انجام می‌دن.
آرزو ماما.
ซาโมซาเย็นนะทุกคน
بیمه بیمار رو مجانی درمان می‌کنن.
چرا؟ آزاد دوست داره.
اینجوریه دیگه.
Cold.
یکم ماشین برداره بیاره.
Spicy?
ام.
It's very spicy.
Yes.
پارسا چه نمی‌شینی؟
یکی یکی شطور یکی شطور
หืม
شطور.
เห็นบ้าทุกคน
پارسا بیا اینجا.
อ๋อ in the back there.
بشین پیش علی آقا، علی آقا نصیحت کنه داره.
اونا دارن می‌رن اونجا.
بروش.
There.
مریم این پفکا رو گرفت اونجا پرت می‌کرد که دستشون در بره.
این این شیره‌شو نمی‌شه ماست درست کنی ها؟ می‌دونستی؟
چرا؟
با شیره ماست می‌شه درست کرد. بعد بریش دور همونطوری.
نه دیگه نمی‌شه بشه.
خیلی سالمه حیوونا.
How is it?
هم داره می‌گه با شماست.
نمی‌خوای بخوابی اینجا تو؟
Let me see.
علی برو
How is it?
Sorry?
Mom?
بخور. خوبه. بخور.
เป็น Baby, now it look like we are in uh, Africa as well.
آه.
Look, look at the
کجایی؟ بیا.
เยอะมากทุกคน
آبجوب می‌خوای؟
หลังจากที่เรากินอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถลงไปที่ริมทะเลกันค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะคือสวยมากๆ ขับไปก็จะเห็นทะเลอยู่ข้างๆตลอดเลยค่ะ แล้วมันก็ใกล้กับชายหาดแบบสุดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Yik รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว้าวมากๆนะคะ ก็คือการที่ได้ขับรถไปริมทะเล แล้วก็เห็นภูเขาลูกใหญ่ทอดยาวแบบนี้ Yik ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ มันทั้งแปลกตาแล้วก็สวยมากๆ
คือเรามากันที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ทะเลสวยมากๆนะคะ แล้วก็ Yik Yik น่าจะถ่ายวิวไปให้แบบเห็นหลายรอบแล้วว่าแบบเออเราไปตรงไหนมาบ้างอะไรเงี้ย แต่ละชายหาดสวยมากๆนะคะ แต่ว่าดูหาดที่เรามา คือเหมือนแบบเหมือนเหมือนแอ่งที่เขาทำประมงอะทุกคน อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นประมาณนี้ คือดู <laughs> คือมันก็ขับมาตรงนี้เนาะ คือที่ที่มันน่าว่ายน้ำไม่ไปนะ แต่มาตรงนี้ โอเค come on Pasa go โอเค
آره داغونه.
go
خودشم خودشم نمی‌دونه دنبال چی میگرده.
wow so far mashallah
اصلا چی می‌گه
หญิงก็เลยแบบขำนะคะ ที่แบบว่า
کاره ای مثلا چی ارزش
คือสวยมากๆ สวยมากๆ แต่ว่าทำไมคือไม่ไปตรงนู้น มาตรงนี้ทำไม อันนี้นะคะ คือการเที่ยวกับสามีนะคะ เวลาหญิงเที่ยวกับสามีเป็นอย่างนี้ตลอดคือ ถ้าจะมันจะไปไหนจะไม่มีแผนนะคะ จะแบบว่า
آره حالا مادرش هم اومده اینجا.
ไปก่อนนะคะ แล้วก็พอเห็นอะไรก็จอดรถดูเลย เมื่อกี้ไปแวะดูแกะกันมานะคะ ดูแกะดูม้าคือขับไปทั่ว
اونو نمی‌خوای بیا.
<laughs> How are you baby?
I'm good. You, you know he's so
Baby, look at the water here. <laughs> Mama, this one is not for swim. <laughs> Let's go another place.
محمد.
<laughs> Mom, that one is beautiful. <laughs> Why, why we come here?
آبش سبزه.
Jellyfish.
Oh yeah.
Jellyfish.
Yeah, yeah, yeah.
Ah.
Uh-huh. Jellyfish.
Ah.
Yeah.
Yeah, jellyfish.
Yeah.
Yeah. Oh, very green here.
Yeah.
No good. It's better go there.
No, it's live.
Yeah. Baby, maybe is eating, mom.
Yeah, yes.
Mm. Maybe after that, mom eating. ไปกันค่ะ ไปไปไป
یه می‌ذارم سر داد.
کجا رفتی ماما؟
برو بچه.
درد می‌گیره که
Baba.
واسه اونا هماهنگه شاید نباشه.
برای تو هم آهنگ داره.
And you sit on me.
واسه ایشون هماهنگه.
I'm comfortable now.
Huh?
I'm comfortable.
You sit on sofa.
بعد شاخ و شاخ نزنیم به اینا.
Yeah.
بیا هلو.
ทุกคนคือตอนนี้คือทะเลที่เรามามันว่ายน้ำไม่ได้นะคะ เรา ก็ตามหาไปเถอะ
بیا این یارو داره میاد.
این داره میاد فکر کرد که اینه می‌گه بیا.
ว่าพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่นู่น
وای وای وای.
เออมาแล้วพ่อมาแล้ว
محمد
سلام علیکم.
محمد یار اومد.
ไม่ใช่คนที่เดินมานำหน้านะทุกคน
سلام علیکم. چیکار می‌کنی علی آقا؟
อันนี้ออกก็คือคนข้างหลังนะคะ
اصلا دنبال ما دیگه.
اومد اومد اینجا.
So why this one coming here?
No, we just say to another one is comes. But this one.
نه اون آقامون رو صدا کردیم داره میاد. اشتباه شد ببخشید.
چرا؟
آقا coming อ่ะ
ببین چه ریدم پای پوشیده.
لاتی دیگه.
پاچاشم زده بالا.
آقا لاتی داره می‌ره صفا.
من گفتم رفتی تو آب. چرا نرفتی؟
تموم شد دیگه.
رفتن اومدن.
رفتیم اومدیم. آره بریم. ما منتظر شما می‌گه خدا رو ولی آقا.
می‌گه
ก็คือว่าทุกคน
علی آقا اینا رو ما ساختیم ها.
ทะเลตรง นี้คือเขาแปะป้ายว่าห้ามว่ายน้ำนะคะ
این شرکت ساخت.
คือผู้ชายก็เลยต้องไปเล่นส่วนของผู้ชายนะคะ
دو سالش
หยีก็เลยคิดว่าโอเค
نه اینا مال سازمانه،
เดี๋ยวหยีกับแม่กลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย
شخصی نیست والا.
แล้วก็เดี๋ยวให้ผู้ชาย
ببین
เขาไปเล่นน้ำกันนะคะ
اما بعدم نیست.
چرا می‌خوره؟
شکل کپر ساخته دیگه، مثلا من این منطقه خونه هاشون شکلیه،
คือวันนี้นะออกมาสรุป แล้วเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ไม่ได้ว่าย น้ำฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นของวันนี้แล้วนะคะ
چادره مثلا.
คือวันนี้ก็คือพวกผู้ชายก็ไปว่ายน้ำกันนะหยีก็แบบนอนเล่นอยู่ในบ้านเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะออกไปข้างนอกกัน จะไปเอ่อไปเดินเล่นนะคะ ไปดูว่าตอนมืดที่เนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็ไปคาเฟ่กันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าที่คาเฟ่เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกอยากจะมาร้านนี้นะ แต่ว่า busy มาก เดี๋ยวไปเข้าร้านนี้กัน ไปร้านนี้กัน ไปร้านนี้กันค่ะ อ่าทุกคน อันนี้สั่งช็อกโกแลตมานะคะ แล้วก็เป็นครีมชีส
می‌گفت
อ๋อ อ๋อ the cake Iranian cake good how is it good with with chai
تو تو اتاق کجا؟
yeah
بریم به من بده خود
Mom taste it
ام.
นี่ this one
مزه است.
hmm how is it
می‌شه فقط.
I want to say how is it? Delicious?
How is it Mom
آه، it's good.
mm.
Oh my God.
Mm.
امروز می‌رم یه اسپرسو می‌خورم سر بیاد.
Mom, come on. آقا بیا.
از لمیز کافی تبلیغات.
آقا بیا.
آقا.
آقا بیا.
See everyone face there?
Yeah.
Video too. โอเคค่ะ บ๊ายบาย
No.